ฮะ เราเราถึงไหนกันแล้วนะ ฉันหลับไปนานเท่าไหร่กันเนี่ย <laughs> สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stupoodman นะครับ แล้วก็มาพบกับผมคนเดิมเช่นเคย วันนี้เราอยู่กันในเกม Contraband Police Party เท่าไหร่แล้ววะ เจ็ด หรือ แปด วะ ผมจำไม่ได้ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ผมติดงานนานมาก แล้วเพิ่งจะมีโอกาสได้มาทำนะครับ แต่ถึงแม้ว่าผมกลับมาเนี่ยก็มาได้อาจจะแค่แป๊บๆนะครับ เพราะว่ามันมีงานมาอีก ต้องเคลียร์ให้เสร็จนะครับ เป็นงานสำคัญเนาะ เออ ซึ่งผมก็ไม่ได้อยากจะทิ้งนะ ผมไม่อยากจะ late นานถึงแบบว่าอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะ เอาจริง แต่แบบว่า มันทำอะไรไม่ได้เนาะ เออ ผมต้องแบบนั่งทำงานในชีวิตจริงก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งเล่นเกม นั่งเคลียร์อะไรทีหลังนะครับ เออ ทุกคนก็รอๆผมหน่อยนะ เออ ถ้าเกิดรอไม่ได้ผมขอโทษนะ ผมเสียใจจริงๆนะเนี่ย โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่า เราเล่นกันยังไงนะ ขอเอกสารด้วยครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะ ต้องต้องกดคืออะไรนะ ขอดูกฎก่อน เอ่อ ทวนกฎใหม่ทีนึง cargo อ่าฮะ damage อ่าฮะ แล้วก็มีบัตรเช็ค โอเค มา เรามาเริ่มกันเลย Pitch Wilkoff Pitcher Wilkoff Pitcher Wilkoff โอเคครับผม Novice เจ็ดสิบแปด ทำได้ดีครับ อ่า เวลา เอ้า เวลาไม่ตรงนะครับจ่าทำไม เอาวันนี้ก็ไม่ตรงนี่ โอ้ มึงมีอะไรตรงบ้างวะเนี่ย เอ่อ รหัส X หนึ่ง หนึ่ง J ห้า T D C X หนึ่ง หนึ่ง J ห้า T D C โอเค ถูกต้องครับผม อันนี้ถูกต้องนะ เอ่อ ไหนดูซิ ทะเบียน A V F แปด เจ็ด สอง ห้า S N ถูกต้องครับ เอ่อยอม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 มีอะไรอีก ต้องทำอะไรอีกอ่ะ เอ่อ เช็คใช่ไหม มีไก่สอง มีกระเป๋าสามใช่ปะ อ้าว กระเป๋าเกินมานี่ ใช่ไหม นั่นกระเป๋าหนึ่งสองสามสี่กระเป๋าเกินมาอันหนึ่งเนาะ ดังนั้นก็ cargo list ไม่ถูกนะครับ รูปตรงไหม รูปคล้ายอยู่ เอ่อ ชื่อพาเอ่อ ชื่อผ่านนะครับ พาสปอร์ตผ่าน รูปผ่าน รูปแบบรถเซนิตเหรอ เซนิต เซนิต รูปแบบรถเซนิต อยู่ไหนวะ เซนิต อ่ะ ก็ดูดีนะ อืม ดูใช่นะครับ อ่ะ ไปต่อ เซนิต registration number โอเค ถูกต้อง อันนี้ถูกต้อง น้ำหนัก หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ โอเค ผ่าน โอเค ผ่านที่ว่าคือ กลับครับผม โชคดีครับผม แค่อย่า อย่าอะไรแล้ว ไปไปไปไหนก็ไป ต้องรีบทำงานต่อ เร็วเข้า ผมทำกี่วันนะ สองวันใช่ไหมเออ ถ้าเกิดทำได้สองวันเดี๋ยวจะทำให้นะครับ เพราะว่าผมต้องรีบเร่งทำงานต่อแล้วนี่ผมเจียดเวลา <laughs> นิดนึงมานะ เออ เฮ้ย ปั๊บ ไป ลุยต่อ เอ่อซิลเวสเตอร์ชื่อมันอย่างยากอะซิลเวสเตอร์บาบุโคฟสกี้เหรอครับ โอ้โห ชื่อแม่งโคตรยาก เอ้า ไวรัสไข้หวัดหาอะไรเนี่ย มาจากไหนเนี่ย ฮะ เอกสาร entry ไม่ถูกนะครับ entry entry ไม่รู้ไม่ถูก แล้วก็ฉีดอ่ะ ฉีดตรงแต่ไม่สนอ่ะ เอ่อ อันนี้ถูก อันนี้ถูก อันนี้หมดอายุยัง บัตรประชาชนยังไม่หมด เอ็น เอส หก เอ็กซ์ เอฟ เจ็ดหกสอง ถูกต้องครับผม อือฮึ น่าจะถูกเนอะ แอล วี วี เอ้า ทะเบียนหายไปไหนเนี่ย แอล วี วี สี่เก้าสองสอง เอ็น เอช โอเค ถูกต้องครับผม ชื่อหน้าตา หน้าตาตรงอยู่นะ โอเค ชื่อหน้าตาทุกอย่าง ทุกอย่าง ทุกอย่าง รูปตรง cargo ไม่มี Vehicle Type รุ่นอะไรเอ่ย รุ่น เอ ซัม เจ็ดสิบสอง เอ ซัม เอ ซัม เจ็ดสิบสอง ใกล้เคียงนะ เออ ใกล้เคียงนะ อ่า แล้วก็อะไรต่อ น้ำหนัก น้ำหนักไม่น่าจะเกินนะครับ โอเค มาเช็คสภาพรถกันซิ bumper หายหนึ่งนะ อ่า bumper หาย ล้อยางแตกหนึ่ง อืม ไฟหน้าไม่มีพัง ล้อไม่มี กระจกข้างหายไปไหนเนี่ยพี่ กระจกมองข้างหายไปไหนหนึ่งอัน สองอัน พี่ขับรถยังไงไม่มีกระจกมองข้างวะ เอ่อ ด้านหลังล่ะ ด้านหลังไม่มี โอเค มีแค่นี้ป่ะ โทษด้วยครับ ปฏิเสธจ้า เปิดมาสองคนก็ไม่ได้ส่งใครไป เอ้า โทษครับ โทษ <laughs> เปิดมาสองคนก็ไม่ได้ให้ใครเข้าเมืองแล้ว คนต่อไปมาครับ โอ้ย รถสีสวยใช่ มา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  มาเร็ว เอาอะไรมาบ้างเนี่ย ไม่ได้เอาอะไรผิดปกติมาใช่ไหม ขอเอกสารด้วยครับ อือฮึ อูรันเทอร์ซี่ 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 โนวิด ถูกต้อง หมดอายุหรือยัง หมดอายุยังไม่หมด ไม่หมด ไม่หมด แล้วก็ไม่หมด เยี่ยมเยี่ยม สี่สิบ วี แอล วาย โอเค เอ่อ แล้วก็มีอะไรอีก หน้าตา หน้าตาตรงครับผม อ่า ชื่อผ่าน หมดอายุผ่าน หมายเลขพาสปอร์ตผ่าน รูปผ่าน cargo ผ่าน รูปแบบรถ safe รถ safe ไฟสองดวง ด้านหน้า safe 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 โอเค ใกล้อยู่ แล้วก็น้ำหนักไม่น่าปิดผิดอะไร เอ่อ ส่วนผสมรถ ส่วนผสมรถ ไม่ ส่วนผสมอะไรวะ สภาพรถ โอเค ไม่มีอะไรผิดครับ อ่ะ ไปได้ โอ้โห เก่งจริงๆ ไวจริงๆวันนี้ เชิญครับ อ่ะ ไป คนต่อไปครับ มาเร็ว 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 โอ้โห ถ้าเกิดทุกคนแบบว่าทำการทำเอกสารให้ครบเท่าพี่นะ ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหมพี่ เออ รถสีเขียวอ่ะ พี่รู้ป่าวว่ามันแหม่งๆนะ อืม สวัสดีครับ สวัสดี อืม ไม่มีเหรอ อืม ผมเชื่อใจแล้วกันนะ ผมขี้เกียจหา แบบผมเชื่อใจ มานี่มา มา มา มานี่มา ลงมาจากรถครับ ลงมาจากรถ เออ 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 ลงมา ลงมา แล้วก็ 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 เออ เออ ไหนดูซิ อืม ตอนแรกผมว่าจะปล่อยไปแล้วนะ ต้องใช้อันนี้ อืม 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 ลักลอบเงินเหรอ โอ้ เอา ของเต็มเฉย ของเต็มได้ไงวะเนี่ย แป๊บนึง เดี๋ยวช่างเคลียร์ก่อน เดี๋ยวมา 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 รอแป๊บนึงนะพี่ รอแป๊บนึง อือหือ มีด้านหน้านี่ด้วย อืม เปิดยังไงวะ อืม อืม โอ้ มีตรงนั้นอีกหนึ่ง โอ้โห มันมีเยอะเหมือนกันเว้ย โอเค เก็บก่อน โอเค อึ๊บ อืม โยนทิ้งไว้ เพราะว่าพื้นที่จัดเก็บไม่พอนะ เราเอาเท่าที่ทำได้ก่อนแล้วกัน เปิดสิ มีไหมวะ นี่มีอันเล็กๆ นี่โดนกู โอ้โห มีอันนี้อีก โอ้โห เยอะจริงๆ อ๋อ เออ โอเค เดี๋ยว เอ่อ ทำยังไงดีวะ อืม เรียก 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 เออ เรียก เรียก เรียกพี่เขามาดีกว่า พี่ตำรวจ พี่ เอ่อ คือของเต็มอ่ะ ช่วยมารับคนรับของหน่อย เค เค พี่ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ แป๊บนึงนะ แป๊บ แป๊บนึงนะพี่ แป๊บนึงนะ เออ เดี๋ยวผมขอขายของแป๊บนึง เดี๋ยวผมจับพี่เข้าคุกต่อ เรียบร้อย โห กว่าจะเสร็จ แม่งเอ้ย โอ้ ต้องเคลียร์รถมั่วเยอะไปหมดเลย เคลียร์หน่อยครับ ลักลอบของเข้ามาแต่ไม่คิดจะติดสินบนเงินเหรอ <laughs> แย่จริงๆ โอ้ มีที่ซ่อนอีกเว้ย โอ้โห แม่งหาไม่เจอช่างมัน คนต่อไปครับ โอ้ คันสุดท้ายเลยเหรอเนี่ย โอ้ วันนี้ไปเร็วเว้ย เอ๊ะ วันละสองวัน ดีเว้ย ดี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  โอ้ สภาพรถอะไรของพี่เนี่ย เชิญครับ เชิญ ขอเอกสารด้วยครับ อ่า thank you ครับ ไหนดูซิ เอ่อ หนวดตรงอยู่ โอเค เอดรากอกี้นะครับ เอดรากอกี้ เอดราโก เอเด เอเด อเดเร เอดาเร กอกี้ กอกี้ โอเค ถูกต้องครับผม ไก่สอง สัมภาระห้า ไก่สอง สัมภาระห้า อืม ก็ถูกต้องนะ ไม่น่ามีอะไรผิดเนาะ โอเค แล้วก็รหัสล่ะ รหัสก็ถูกต้อง โอเค ไหนดูซิวันหมดอายุ หมดอายุยังเอ่ย ยังไม่หมดนะ โอเค ถูกต้อง อือหือ วาริล่าสี่คูณสี่ ผมเชื่อว่าอันนี้คือวาริล่าสี่คูณสี่ เอาจริงๆคือขี้เกียจ เอ่อ Y Y V หกหนึ่งแปด R P โอเค ถูกต้องครับผม มาเช็คสภาพรถกันดีกว่า มีกันชนด้านหน้าพัง ไฟแตกหนึ่ง ไฟมองข้างหายหนึ่ง โอเค กันชนด้านหน้าพัง เอ๊ะ กันชนด้านหน้าพังเหรอ ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชิ้นส่วน ชิ้นส่วน โทษ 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 defect bodywork นะครับ ไฟหายหนึ่ง แล้วก็กระจกแตกหนึ่งครับผม โอเค มีแค่นี้ เข้าเมืองไปได้เลยครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมครับ เจอเรจูสุตรายโยพูดหาอะไรไม่รู้เรื่อง เฮ้ย เรียบร้อย เสร็จสิ้น อ่ะ โอ้ ง่ายง่าย เอ้า เฮีย น้ำหนักเกินโอ้โห แล้วกูเสือกมาพลาดอะไรที่มันแบบว่าโอ้โหง่ายสุดๆเอ้า โอ้ช่างมันโอ้ผิดเป็นครูผิดเป็นครูผิดบ่อยๆหน่อยเป็นอาจารย์เว้ย ผิดบ่อยๆหน่อยเป็นผู้อำนวยการใหญ่เออผมต้องอัปเกรด อัปเกรดอะไรดี อัปเกรดคลังเก็บของไหมเอออัปเกรดคลังเก็บของเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย พันสองร้อยอัพเลย อัพเยอะๆจะได้เก็บได้เยอะๆอ่าเยี่ยมยอด ส่วนอย่างอื่นเนี่ยอัพคนหน่อยไหมอ่ะห้าร้อยต่อคนเหรอก็มีทั้งหมด หกคนก็ตกอยู่ที่เท่าไหร่ เอ่อ ห้าร้อยต่อคนหกห้าหกสามสิบสามพันแพงไปไม่เอาแพงไปแพงไปหน่อยนะไว้ไว้ทีหลังแล้วกันนะอันนี้เท่าไหร่พันสามเหรออ่ะพันสามพันสาม เออ จะได้เก็บของได้เยอะขึ้นจะได้แบบว่า สามารถเอาตัวรอดได้มากขึ้นนะครับเยี่ยมยอดเอาจริงๆคือกูจะเอาให้ตัวเองอ่ะคนอื่นมันจะเรื่องอะไรก็เรื่องของมันเออทหารลูกน้องกูจะแบบเป็นไอ้กระจอกก็เรื่องของแม่งกูไม่สนใจเว้ยไปลุยกันต่อ โอ้มีพื้นที่จัดเก็บของในกระเป๋าเยอะขึ้นตั้งสี่ช่องนะ ฮึบ เอ้ยนอนหลับสบายฟรี เอ้า กูยังหลับไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลย เอ้าโดนโจมตีชิบหายแล้ว เออ ระวัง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  ไม่กูมาคืนแรกเอาเลย เพิ่งกลับมาเนี่ยต้อนรับได้ดีนี่หว่ายิงไม่ไงกาดไม่ไงไม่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 กาดไม่มั่วก่อนหน้านี้กูเล่นยังไงกูไม่รู้กูทำงานมาปุ๊บกูลืมเลยว่ากูเล่นยังไงก่อนหน้านี้นี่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 ปิ้ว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 เจ็บดิเจ็บดิเจ็บปะดิเจ็บปะดิเจ็บปะยังเจ็บปะยังเจ็บเจ็บหรือยังเจ็บหรือยังพี่อืมค่อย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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงว้ายเฮียอีกนิดนึงเอ้ยสวยงามครับเก่งมากสวยงามครับเก่งมากเออเก่งมาก โอ้ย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 ระวัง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 กระสุนโอ้โหกระสุนเราเหลือเหลือตั้งห้าเหลือว้ายเฮียป้าเป็นเฮียอะไรเออเราเหลือตั้งหกร้อยนัด แม่งง่ายๆหกร้อยหกร้อยหรือห้าร้อยวะกูปัดขึ้นเกินไปหรือเปล่าเนี่ยปัดขึ้นเกินไปหรือเปล่าเอ้ยสวัสดีพี่เอ้ยไงโอ้โห คือมองก็มองไม่เห็นนะกูก็สุ่มยิงไปเรื่อยกูเห็น mark จุดๆว้ายระเบิดเว้ย ระวังโอ้โหเอาดิเอาดิโอ้โห มึงมาบุกอะไรตรงนี้เนี่ยฮะกูเป็นแค่ค่ายกันคนแล้วกูอยู่ฝั่งพวกมึงด้วยซ้ำอ่ะแล้วมึงจะมาก่อการร้ายอะไรกับพวกกูวะกูทำอะไรผิดวะเนี่ย นี่ไงเอ้าเฮียก็ยิงไม่โดนเอ้า นี่ไง นี่นี่โอ้โหไม่ได้เล็งคือแบบว่าปืนมึงดีดดีด ดีดขนาดนี้ดีดขนาดนี้พี่ เสียงเสียงเสียง ยังไม่หมดเลยเหรอ เสียงอะไรอ่ะโอ้ยระเบิดโอ้โห โอ้ ใครยิงพวกมึงพวกมึงคนไหนเป็นคนยิงบอกกูมาเดี๋ยวนี้เลยพวกมึงคนไหนเป็นคนยิงโอ้โห เหี้ยแม่งเอ้ย แม่งเสียงฉี่ฉี่ใส่กูแล้วก็เอาระเบิดบึ้มใส่กูเฉย โอ้ยโอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดแป๊บนึงพี่แป๊บนึงโอ้โหวิจุกวิจุกหลบหลบหลบเนียนหลบ smooth smooth ตูดอะไรวะพูดเที่ยอะไรของกูเนี่ยแม่งยิงไม่เงี้ยนี่อ่ะ นี่ไอสัตว์นี่เอ้าแล้วใครยิงระเบิด ใครยิง ใครยิง ใครใครยิงระเบิด ของกู ใครใครเป็นคนยิงมึงมึงสารภาพมาเลยใครยิงถังระเบิดฮะแล้วไม่ยิงแบบนะยิงแบบยิงแบบจุดไอ้เหี้ยนี่ยิงย้ำให้แม่งระเบิดโอ้โหส้นตีนจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยว skip แม่งเลยแล้วกันแม่งเอ้ยกูมาตายเพราะอะไรโง่ๆตายเพราะเพื่อนกูกูเลยอย่างชอบเลย <laughs> กูกูเห็นเหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยกูว่ากูจะขืมสักหน่อยไอ้เหี้ยกูขืมได้ไม่กี่นาทีไอ้เปรตเลย โอ้ยแต่ละวันสารเรื่องไอ้เหี้ย โอ้แม่งปิวปิวสตาร์ไอ้เหี้ย โอ้ยแล้วอะไรมันยิงกูเนี่ยเฮ้ยมึงบ้าเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยระเบิด เออเออ รถรถศัตรูเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงฝ่าความความปลอดภัยมันความปลอดภัยของความปลอดภัยของเมืองนี้มันอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย คือทำไมทำไมมึงถึงฝ่ามาได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือทั้งเมืองมึงทหารเนี่ยกูถามจริงเหลือเหลือเหลือแค่พวกกูเหรอหรือยังไงไอ้เหี้ยพวกมึงถึงได้แบบว่าสามารถปล่อยให้มันขับฝ่ามาหาพวกกูได้เนี่ย ฮะ ไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ สามสองหนึ่งหยุดเลยใช่ไหม หยุดไฟ กดหยิบมากเลย โอ้โห กูถามพี่จริงๆมึง มึงแม่ง ชาร์จเหมือนพวกกูแบบ มีกองกำลัง จี ที เอ อ่ะพร้อมปกป้องไอ้เหี้ยจริงๆแล้วพวกกูแม่งแบบป้องกันด้วยตัวเองอ่ะจะบอกว่าแบบแม่งมีเพื่อนก็ไม่ถูกไอ้เหี้ยแม่งยิงกันไม่โดนสักนัดไอ้เหี้ยกูต้องจัดการเองทุกอย่างเลยไอ้เปรตนี่แม่ง โอ้วุ่นวายกูจริงๆทำได้ดีมากทำงานได้เยี่ยมสุดๆไปเลยเนี่ยหัวหน้าต้องชอบมากแน่ๆเลยอ่ะ ครับพี่พี่ไม่คิดจะส่งกำลังเสริมมาให้ผมให้ทหารหกคนต่อต้านทหารเป็นกองทัพไอ้เปรต แล้วมึงแม่งโอ้โห เก่งจริงๆเก่งจริงๆเฮ้ยไป ช่างมัน เหนื่อยเหนื่อย เก็บของเก็บของแล้วเดี๋ยว นอนพักต่อยี่แม่งเอ้ยเปิดมันมาเจอเหี้ยอะไรเนี่ยกูจะบ้า ว้ายเก็บของไม่ได้ของเต็มแล้ว ช่างมันเก็บแค่นี้ก็เก็บแค่นี้ เฮ้ย ไอ้ฝันดีฝันดีนอนต่อแล้วครับทุกคน อืม แม่งเอ้ยตื่นมาเพื่อบูกูจะบ้า ฝันว่าได้กำไร อืม ได้กำไรอยู่ใช่ เว้ยเช้าวันใหม่โอ้ตื่นก็ตื่นก่อนไอ้นี่นาฬิกาปลุกแป๊บนึงเฮ้ยชุบปุ๊บเฮ้ยเช้าวันใหม่ตื่นอีกรอบนึง เอ้ย conflict on the in the south ความขัดแย้งในทางใต้นะครับ มีความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านทางก็ทางใต้เราจะต้องทำให้ แน่นหนายิ่งขึ้นอือฮะ อ๋อฮะ ข่าวนะครับ conflict in the south นะครับมีการ เอ่อเหมือนกับความตึงเครียดระหว่างคากัสถานกับอาบารักอาบารักนะครับอืมโอเค อ่านแค่นี้พอ ไหนกดโอ้โหเชี่ยกูเพิ่งเคลียร์ไปอายุสามสิบเจ็ดโอเคโอสีน้ำเงินล้อยางแตกสองอัน United of Rally โอเค ไหนเราต้องทำอะไร แค่นี้นะคือไม่มีอะไรเลยคือมึงมึงมึงเพื่ออะไรเนี่ย กฎคืออะไรแล้วกฎ กฎคือห้ามใครเข้าอ่ะ ก็ไม่มีนี่ อ่ะ เฮียอะไรวะ กฎก็ไม่มีเอ้าแล้วแล้วบอกกูทำไมวะช่างมัน เออขอเอกสารด้วยครับโอ้ขายของก่อนเนาะเออขอขอขายหน่อย อ๋อไม่ใช่นี่วะเออออกมานี่ซื้อตรงนี้ เออ ขายครับเออขอบคุณครับ เออขอเอกสารด้วยครับ โอ้เซริกเดวิลเซริกเดวิลเซริกเดวิลโอเคเซริกเดวิลเดวิเดวายชื่อเฮีย F F H เจ็ด C หก สี่ P U โอเคถูกต้องครับผม ไหนดูซิอ่าฮะอุ้ยโอ้โหทำเร็วมากส่องเร็วมากๆเอ่อเซริกเดวิลโหขนอะไรมาเยอะแยะเนี่ย โอ้ยต้องนั่งเช็คหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกแล้วก็ ถังเบียร์สองใช่ไหมโอเค เดี๋ยวมาดูซิซีเมนต์มีสาม potato มีสามกล้วยมีหนึ่งเบียร์มาสองโอเคถูกต้องครับ ไม่มีอะไรผิดนะน้ำหนักสองพันสองร้อยกิโลไหวไหมเนี่ย โอเคไหวเว้ยเอ่อแล้วยี่ห้อรถซีน่า ยี่ห้อรถซีน่าซีน่า อ๋อ รถออกเป็นรถตู้ เออ ถูกต้องนะ อ่า แล้วสภาพรถล่ะ สภาพรถ ยางแตกหนึ่งนะครับ ไม่ตรงต่ออันนี้เนาะ เอากันชนหน้าแตกฮะ จี บี ไอ สองหนึ่งแปดเก้า วี เค โอเค ก็ได้อยู่ โอเค งั้นมาเช็คกันแค่ว่านั้น เอ่อ ยางแตกหนึ่งกับกันชนหายหนึ่งนะครับ มองข้างหายหนึ่งด้วยเนาะ อ้าว กระจกแตกนะฮะ โอ้ แต่กูเพิ่งมาเห็นทีละอันวันเนี้ย กระจกแตกหนึ่ง มองข้างแตกหนึ่งนะครับ อืมอืมโอเค ไม่มีอะไรผิดพลาดครับผม หน้าตาล่ะ เออ หน้าตา ก็ถูกต้องอยู่นะ หล่อใช้ได้เลยเราอะ ไป เข้าไปครับ อ้าย อ๋อ โชคดีครับ
Akaristańska
โชคดี
Liszta.
เออ ไม่น่ามีอะไรพลาดมั้ง ใช่ไหม เชิญครับ คนต่อไป โอเค โอ้โห เอกสารถูกต้อง เรานี่มันเก่งจริง คนต่อไปเอาหมูมาด้วยเหรอ หมูอะไรวะเนี่ย
Atajcie, waryżu komandir.
ทะเบียนอะไร โอเค เชิญ ขอเอกสารด้วยครับ
Obszorado,
อื มเช็ค
wszem bude to porjadka.
เช็คเช็ค ล้อยางแตกเหรอ โอเค นาเซมอีซิกนะครับ นาเซมอีซิก หมูสองตัว อือฮึ นาเซมอีซิก เจ็ดห้า อาร์ เอฟ แอล อี เจ บี โอเค ถูกต้องครับผม เวลาถูกต้อง
Meno arać wracho predomiaty
ถูกต้อง มีบางอย่างขายสนใจไหม อ่าไหนลองดูสิ
Ważwaku wstają.
มีอะไรขายครับ โอ้ ขาย รับซื้อบุหรี่เหรอ โอเค งั้นขายบุหรี่ครับ แค่ นี้แหละ
Resmi za to amana eta rawna riadocha.
อ่าแค่นี้แหละครับเออ เออเออ หุบปาก หุบปาก กูจะทำงาน เออ ซัก อืม ล้อยางแตกหนึ่งนะ ไฟแตกสองด้วยฮะ ไฟแตกสอง ล้อยางแตกหนึ่ง แล้วก็กระจกมองข้างยังดีอยู่ โอเค กระจกทั้งหมดก็ยังโอเค ไม่มีอันไหนแตก ล้อโอเค กันชนหน้าโอเค แอล วี ดับเบิลยู เก้าหกหนึ่งสาม เอฟ ที ก็ถูกต้อง อืม ดูดีนะ อายุเท่าไหร่อะเรา สามสิบสาม ไม่ตรงกับเกณฑ์ สามสิบเจ็ด โอเค อืม มันยังมีกฎถ้าเกิดเกินสามต้องไล่ออกอยู่ไหมเนี่ย โอเค ไม่มี โอเค ปะ งั้นก็ เชิญครับผม ว้ายเหี้ย กดผิด โทษ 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 เอ้า เหี้ย ไปเลือกดึงแม่งลงมาเฉยเลย เออ เออ พี่ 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 พี่ขึ้น พี่ขึ้นรถได้แล้วพี่ พี่ ผม ผมกดผิดพี่ ขอโทษ โทษที โทษที ชีวิตจริงมันต้องพูดว่ายังไงอะ ผม ผมเรียกผิดเหรอ <laughs> เจอกันครับคันต่อไปฮะ เออ มา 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 ดูเช็คก่อน มีอะไรอีกมั้ง รถสีฟ้า โอเค โอ ยูไนเต็ด ราลี่ โอเค อืม ก็ดูไม่มีอะไรนะ ดูเงียบสงบนะ ถูกต้องไหม ถูกไหมโอ้ยถูกเว้ยกูนี่มันเก่งจริงๆ
Atajcie wari.
เอกสารด้วยครับเอกสารด้วยครับ
Dueto pariatko.
เป็นคนจากไหนเนี่ย คาคัสถามโอเค
Kurka, a ja madro perewozka etu gruz.
ฉันต้องเอาของนี้ไปส่งเร็วๆเลยอีกสามวัน
Meno żelazna tajet reno tajnaja amu.
ฉันต้องไปแล้วไม่งั้นแล้วก็ฉันโดนไล่ออกแน่ๆ
A ja znaję, że to nowaczka regułka tylko propszaja perewozku meno.
เอ่ อ
A da one zbywłaś raboca.
เอ่ออ่าอ่าป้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 าอืมอืมอืมครั้งก่อนนะครับครั้งก่อนที่แบบว่ามีปัญหาก็เป็นแค่เรื่องเดียวคือเรื่องของยารักษานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการงานที่แบบว่ามันไม่เกี่ยวกับยารักษาที่แบบสำคัญก็ไปโชคดีครับโชคดี คงไม่ได้เอาอะไรมาใช่ไหม อืม โอเค อ่าผิดก็ผิดอืมคนต่อไปครับเชิญ อืมผิดเยอะไหมอืมผิดกฎการเข้าผิดกฎการเข้าอ๋อเอาของมามากเกินใช่ไหม ช่างมันไป เออเชิญครับต้นต่อไปอืมไหนดูสิขนของหน่อยสิ ไปไปลงมาพี่ลงมาไม่ไม่ต้องไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็คพอดีว่ามันเป็นการตรวจแบบใหม่ไม่ต้องใช้เอกสารพี่ เออผมจะถามพี่ว่าอันเนี้ยอะไรเอ่ย อืมอันเนี้ยอะไรเอ่ยอืม อันอันเนี้ยคืออะไรครับพี่อืมมันคืออะไรเอ่ย ผมว่าผมไม่คุ้นนะว่าผมแบบว่าบอกให้ ผมแบบว่าอนุญาตที่เอาอะไรพวกนี้เข้ามา ผมว่าผมไม่คุ้นนะพี่ชาย พี่เอามาจากไหน อืมพี่บอกผมได้ไหมว่าพี่ไปซื้อมาจากไหนเผื่อผมจะหย่อนแบบผ่อนให้อะไรเงี้ย ฮะได้ไหมได้ไหม อืมได้ไหมพอจะผ่อนให้ผมได้ไหมผมอยากได้บ้างอะ ฮะมีไหมแถวนี้ เช็คเช็คเช็คดีๆเช็คดีๆแม่งมองยากชิบหาย ไม่มีนะโอเคไป เอ้าของเต็มอีกแล้ว เอ้ ของแม่งก็เต็มเยอะชิบหายแล้วไปเข้าคุก ทำมาล่ะ อยากรู้เหรอก็เพราะว่ามันทำมาล่ะไง มันทำมาล่ะเก็บปะธรรมลาทำทำทำไมละแล้วก็ทำธรรมดา <laughs> เฮ้อกูเศร้า ปะต่อ เอ้าต้องขังตัวเองเฉยปะ โอ้ย ไปเก็บให้ผมหน่อยพี่ Consider done เฮ้ยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมโอ้แต่เก็บครบด้วยไปคนต่อไปครับเมื่อกี้คืออะไรอ่ะเมื่อกี้คือทะเบียน โอ เอ็ก โอ โอเค เออดีจะได้ไม่ต้องกังวลโอ้ไม่มีแล้วเหรอว้าววันนี้ไวเร็วเว้ย ไหนดูซิรถคันสีฟ้าใช่ไหมอันนี้ออกฟ้าไหมไม่น่าออกเนาะ เอ่อ ขอเอกสารด้วยครับไม่น่าติดกันสองอันมั้งโจรเนี่ย อ่าขอเช็คอายุหน่อยนะอ่าห้าสิบสามพี่จ๋าหน้าตาไม่เหมือนนะครับอืมหน้าตาไม่เหมือนนะ อ่าดายันกาชิเมกนะครับดายันกาชิเมกดายันกาชิเมก เอ่อไดยันการจีเม็กโอเคไม่มีเลยอือฮึหมดอายุหรือยังอ่าหมดอายุแล้วด้วยนะครับ เอ ซี สามแปดหก วาย หกสี่ถูกต้องครับผม ดับเบิลยู ดับเบิลยู คิว สี่ห้าเก้าหก แอล ดับเบิลยู โอเค แล้วก็ซีน่าซีน่าน่าจะใช่นะน่าจะเป็นยี่ห้อถูกต้อง เอ่อน้ำหนัก สองพันสองร้อย กิโล สองพันสี่ร้อย น้ำหนักเยอะเกินไปนะครับ เอ่อมีไก่สาม ไก่สามฟางเก้าเลยเหรอ แล้วก็ยาสองโอเคถูกต้องไหนดูซิ household food household มันผิดกฎปะวะไม่น่าผิดมั้งใช่ไหมไม่น่าผิดแหละ น่าจะใช่นะ เอ่อ มีอะไรผิด ไม่น่ามีอะไรผิดแล้วเช็คด้านหลังเช็คล้อเช็คอะไรหน่อยไม่มีนะเออไม่มีอะไรผิดพลาดนะไปะงั้นก็กลับบ้านครับอืม ไปกลับบ้านไป What's a day เป็นวันอะไรกันเนี่ยเป็นวันพุธ ฮ่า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  ป้าขับไปขับไปเร็วๆขับไปเร็วๆครับอืมเออ เป็นวันที่สงบสุขจริงๆนะเออทำงานสงบสุขไม่มีอะไรเลย นั่นอันสุดท้ายแล้วนอนได้แล้วโอเคครับคุณครับโอ้ยนอนพัก เอ้ยเป็นวันที่สงบสุขจริงๆว้าว โอ้ได้กำไรสี่ร้อยบาท โอ้ ไม่มีอีเวนต์เลยเหรอ เอ๊ะทำไมมัน เอ๊ะ สหายหลับสบายดีไหมเนี่ย โอ้มีจดหมายได้เงินมาว้าว โอ้ขอบคุณครับ ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยเหรอ เงียบเชียบเกินไปอ้าเปล่า เอ่อ ตดตดอะไรวะตัดจบคลิปแม่งเลย <laughs> ก็สองวันไม่มีเหตุการณ์นะเนาะเออแล้วผมอัดมาประมาณสามสิบนาทีแล้วมันอาจจะตกคลิปประมาณสักยี่สิบนาทีถ้าเกิดต่ออีกสักวันหนึ่งเนี่ยแม่งจะข้ามไปสี่สิบห้านาทีแล้ว ซึ่งมันจะมากเกินไปหน่อยนะครับโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเอ่อ Contraband Police Part ที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะครับเป็นคลิปเงียบๆสบายๆไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับนอกจากโจรบุกซึ่งแม่งไม่มีเนื้อเรื่องคืบหน้าอะไรเลยถือว่าเป็น part ชิวๆไปแล้วกันนะ part ธรรมดาเป็น part พักผ่อนสำหรับผมแล้วกันนะครับโอเคถ้าเกิดทุกคนชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดเห็นกระดิ่งก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะเพื่อที่ทุกคนจะได้รับข่าวสารของผมแบบทันทีทันใดเลยเนาะโอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมอาจจะเป็นพรุ่งนี้อาทิตย์หน้าเดือนหน้าปีหน้าแล้วแต่ความขี้เกียจของตัวผมไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ